นี่ตั้มธีระครับ วันนี้เรามาเจอกันบนเตียงเลยนะ เพราะว่าเรามีของอันนึงที่มันใหญ่มากแล้วมุมปกติที่ผมถ่ายเนี่ยมันถ่ายได้ไม่ครบนะครับ ของในวันนี้ที่จะมา unbox ให้ดูก็คือตัวทีวีนะครับ 32 นิ้วนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงมาดูกันเลยนะครับ เตรียมอาวุธกันก่อนนะอันแรกคัตเตอร์นะครับผม แล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือ มันใหญ่มากครับ ตัวทีวี Skyworth 32 นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นดิจิตอลทีวี มาพร้อมกับ Netflix YouTube เห็นไหมครับ Netflix YouTube Chromecast Built-in Google Play นะฮะ ก็ เดี๋ยวเราจะมา unbox กันดูนะครับผม ลองเปิดดูนะครับ ตอนกรีดก็อย่าลงไปลึกมากนะครับ เดี๋ยวทีวีของเราจะเป็นรอยนะฮะ เปิดฝาเลย เนี่ยครับดูข้างในครับเป็นโฟมหนาเหมือนกันนะครับ มีถุงสีฟ้าอยู่ โอเค เดี๋ยวเราลองมา ดูนะครับว่าเขาจะให้อะไรเรามาบ้างนะ มีขาตั้งหนึ่งข้างนะครับ ก็ขาตั้งอีกหนึ่งข้างนะครับ เป็นสองข้างนะครับ ทำไมขาตั้งต้องใส่ถุงคนละสีด้วยไม่รู้เหมือนกัน ให้มาคนละสีนะ ขาตั้งกับสีเดียวกันแต่ใส่ถุงมาคนละสี โอเค ต่อไปนะฮะ ดึงตัวโฟมออกนะครับ ลองดู ดึงแยกออกมาได้หนึ่งชิ้นอย่างนี้นะครับ โยนออกไป ของที่ให้มานะครับ ก็มีถุงใบรับประกันนะครับ มีใบรับประกัน มีวิธีติดตั้งคู่มือนะครับ มีรีโมท มีสายไฟ มีสาย AV มีถ่านแถมมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะดึงออกมาให้ดูทีละอันนะฮะ ให้ดูหน้าตากันไปเลยนะ ตัวรีโมทครับ เขียนว่า Skyworth ชัดเจนนะครับ ตัวนี้ รีโมทหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับผม เห็นเขาบอกว่า ทีวีรองรับการสั่งงานด้วยเสียงนะครับ แต่ตัวรีโมทเนี่ยมันไม่รองรับต้องไป sync กับมือถือหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อย่างถ้าเรามีรีโมทของ Google Play Box ก็มา sync Bluetooth กับทีวีได้นะครับ ต่อไปเป็นสายไฟครับ สายไฟน่าจะยาวประมาณ 1 เมตรครับผม ก็ อะแดปเตอร์แปลง AV นะครับ ตัวนี้ก็ยังมีให้มานะครับ โอเค ที่เหลือก็ ถ่านชาร์จ ไม่ใช่ถ่านชาร์จถ่านรีโมท2ก้อนครับผม ก็ ตัวนี้เหมือนน็อตยึดขาตั้งนะครับ ให้มา2ตัวครับ เป็นน็อตแบบเบเบเลยนะครับ สีดำครับ ที่เหลือก็ ไม่มีอะไรนะครับ เป็นคู่มือกับใบรับประกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารวมไว้ในถุงก่อนนะ มาถึงคิวพระเอกของเรานะครับ เชื่อ ขนาด 32 นิ้วก็ เล็กกว่า กล่องเยอะพอสมควรนะครับ ออกมาแล้วฮะ ลื่นนิดนึง ชวบเมื่อกี้มันเต็มครับ ต้องขอโทษอย่างแรงเลยครับ ก็เป็น ฉากการ ดึงทีวีออกมาจากห่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันจะ สมบูรณ์แบบไหมนะครับ นี่ทีวีก็จะมีถุงกันความชื้นให้มาด้วยนะครับ 1 อันนะฮะ โอเค ทาดาดา เปิดมานะครับ ก็จะเจอกับ ตรวจสอบหน้าจอใส่กิ้งนะครับ ไม่มี รอยแตกนะครับ ถือว่าการขนส่งทำได้ดีครับ ด้านล่างเครื่องนะครับ มีลำโพงมาให้2อันนะครับ 1 2 นะฮะ แล้วก็เหมือนมีตัวรับสัญญาณรีโมทอยู่ตรงนี้นะครับ ถือว่าการออกแบบทำมาได้ อยู่ในระดับ วัสดุขอบบางมากนะครับตัวนี้ ด้านหน้านะครับ มีเขียนว่า Skyworth อยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงนิ้วโป้งผมเนี่ยฮะ ก็ ตัวผิวด้านล่างนะครับทำมาเป็น คล้ายๆกับ texture ของหนังนะฮะ ก็ simple simple ครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ 32 TB 7050 นะครับ Skyworth นี่นะครับ 32 TB 7050 นี่ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวดูด้านหลังมีสติกเกอร์ Skyworth สีฟ้านะครับไว้กันคนแกะนะฮะ มีช่องเสียบสายไฟอยู่ฝั่งขวาของทีวีนะฮะ แล้วก็ ตรงพอร์ตนะครับ มีพอร์ต LAN พอร์ต Digital Audio Out นะครับ AP PDIF อะไรเนี่ยฮะ แล้วก็มี HDMI 2 ช่องนะฮะ มี USB 2 ช่อง มีช่องเสาอากาศ 1 ช่อง แล้วมี AVN in อีก 1 ช่องนะครับ ก็ ถือว่าเพียงพอนะฮะ แล้วก็มีสติกเกอร์กสทช ให้ด้วยนะครับผม ตรงนี้นะนิ้วโป้งผมฮะ มาอ่านกันครับ สเปคนะครับ ประเภทสินค้า LED Backlight นะครับ รุ่นสินค้า 32TB 7050 กำลังไฟ 100 ถึง 240 โวลต์ กินไฟ 55 วัตต์นะฮะ ขนาดตามสเปคเขาบอกว่า กว้าง 72.7 สูง 42.7 นะฮะ แล้วก็ลึก 84.0 นะฮะ ก็คือถ้าแปลเป็นเซนติเมตรก็คือกว้าง 72 เซน สูง 42 เซน แล้วก็ลึก 8.4 เซนนะฮะ น้ำหนัก 3.53 กิโลครับ ผลิตที่จีนนะครับ ผู้ผลิตเฉินเซินชวงเหวย RGB Electronic นะครับ นำเข้าจัดจำหน่ายโดยบริษัท Skyworth Thailand นะครับ ผมเลือกซื้อทีวีรุ่นนี้ก็เพราะว่าศูนย์บริการอยู่ตรงรัชดาตรงแถวห้วยขวางซึ่งมันใกล้บ้านผมนะครับ ก็รับประกัน 1 ปี จากการสัมผัสนะครับ บอกเลยว่าวัสดุไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะครับ คือทีวีจีนราคาต่ำกว่า 4,000 เนี่ย ราคาต่ำกว่า 4,000 ผ่อน 0% 10 เดือน แล้วก็รับประกัน 1 ปี ส่งฟรีอีกต่างหาก คือเขาค่อนข้างจะทำได้ดีเลยนะครับ โอเคครับ ก็ขอจบการ unbox แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจบการ unbox โชว์กล่องอีกสักรอบนะครับ กล่องเขาจะเขียนว่า Skyworth 32 นิ้วนะฮะ Android TV ครับรุ่นนี้ 32TB 7050 ครับ ก็ในกล่องมีเท่านี้ครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปประกอบทีวีก่อนสำหรับวิธีการติดตั้งโปรแกรมหรือวิธีการลงทะเบียนอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวรอดูกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมว่าถ้าคุณชอบคลิปนี้หรือว่าชอบดูรีวิว gadget เจ๋งๆ อะไรอย่างเงี้ย ก็กดติดตาม channel ตั้มธีระกันไว้ด้วย วันนี้ขอหมาครับ เอ้ย ขอแพะครับ เอ้ย ขอลาครับ เอ้ย ถูกแล้ว ขอลาไปก่อนครับ วันนี้สวัสดีครับ ลองดูตัวนี้นะครับ ว่าจะคมชัดเสียงดีขนาดไหน โหภาพละเอียดชัดมากเลยครับ ผมดูด้วยตานี่แบบ ชัดกว่าทีวีเก่าผมเยอะเลยคนละเรื่องเลยอะประทับใจมากครับ โอเค งั้นขอบคุณมากที่ชมมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ใครมีคำถามสงสัยอะไรลองพิมพ์ไว้ในช่องคอมเมนต์เนอะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมา ตอบเพื่อนๆทุกคนครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทีวีเครื่องใหม่นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะกดติดตามให้ด้วยนะ ผมตั้มธีระ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ